โอเคค่ะ มาต่อกันใน part ของ part ข้อสอบเนาะ เริ่มกันด้วยข้อสอบ PAT หนึ่ง ข้อสอบ PAT หนึ่งพี่ก็คัดมาให้ ห้า ข้อ แล้วก็เออพี่จะทำกับน้องแค่ สอง ข้อนะคะ ข้อ หนึ่ง กับข้อ สอง <coughs> แล้วก็ โอเค เริ่มเลยเนาะ เขาบอกว่าให้ A แทนเซตของจำนวนจริง A เล็ก ทั้งหมดที่ x บวก a เนี่ย หารพหุนามมานี่ เหลือเศษ สิบสี่ อันนี้เห็นชัดเลยใช่ไหมว่าเป็นเรื่องของอะไร เศษเหลือใช่ไหม แล้วก็เขาบอกว่า m เป็นสมาชิกในเซต A ที่มีค่า max สุด แล้วก็ n เป็นสมาชิกในเซต A ที่มีค่าน้อยสุด ถามหา m บวก n เริ่มต้นเรามีอันนี้แล้ว หนูจำได้ไหมที่ว่า อันเนี้ยมันคือพหุนามหาร px ใช่ไหม หารด้วยอะไร ด้วย x ลบ c อ่า อันเนี้ยคือ px แล้วก็ x ลบ c เนี่ยก็คือตัวนี้ แต่มันอยู่ในรูปนี้อยู่ มันอยู่ในรูป x บวก a อยู่ ไม่เป็นไร เราเซียนใช่ไหม เราก็เขียน มันคือ x ลบด้วยลบ a ใช่ปะเวลาเขียนเราก็เขียนในในรูปลบนะคะ ลบเจอลบก็เป็นบวกก็คือได้ตัวเดิมนี่แหละ อ่า แล้วเขาบอกว่า มันเหลือเศษสิบสี่ เพราะฉะนั้นอะไร มันจะได้ก็คือ p ของลบ a เนี่ย เท่ากับ สิบสี่ อ่า แล้ว p ของลบ a เท่ากับ สิบสี่ แล้วเกิดอะไรขึ้น อันนี้มันคือ px ใช่ไหม เพราะฉะนั้น เราแทน เราแทน x ด้วยอะไร เราแทน x ด้วยลบ a ลงไปในนี่เลย ลงไปในพหุนามนี่เลย พี่ก็เขียนนะ สิบสี่ เท่ากับ ลบ a กำลังทั้งหมดกำลังสามบวกสี่คูณกับลบ a ทั้งหมดกำลังสอง เขียนได้พร้อมพี่นะ ลบเจ็ดคูณกับลบ a ใช่ไหม บวกกับสี่ ระวังเครื่องหมายนะ ลบ a ลบ a ลบ a โอเค บวก ลบ บวก โอเค ถูก ต่อไปเนาะพี่ก็จะเอ่อคิดเลข อันนี้ พี่ย้ายไปลบเนาะ ก็เป็นศูนย์เท่ากับลบ a กำลังทั้งหมดกำลังสามได้อะไร ก็ได้ลบ a กำลังสามบวกกับ อันนี้ a ลบ a กำลังทั้งหมดกำลังสองมันได้มันได้ a กำลังสองเนาะ ก็เครื่องหมายหายไปก็เป็นบวก สี่ a กำลังสอง แล้วก็ลบเจอลบเป็นบวกก็เป็นบวก เจ็ด a อันนี้ สี่ แต่เมื่อกี้พี่เฟสย้าย สิบสี่ มาแล้วนะ สี่ลบสิบสี่ได้อะไร ได้ลบสิบใช่ไหมอ่า สุดท้ายแล้วเราได้แบบนี้ แล้วทำไงต่อ นี่ไง พอได้แบบนี้นึกออกไหม มันเป็นพหุนามดีกรีสามแล้วใช่ไหม แล้วเราก็หนูจำเรื่องไอ้นั้นได้ปะแยกตัวประกอบที่เป็น M K A N อะไรพวกนั้นอะ A N A ศูนย์ เรื่อง chapter แรกเลย อ่า ถ้าสมมติว่าลืมก็แบบย้อนกลับไปทวนได้นะ อันนี้ก็คือพจน์ของ A N ใช่ปะเฮ้ย ก่อนแป๊บนึงนะ พี่ขอคูณลบหนึ่งไปได้ปะ พี่แบบไม่ชอบหน้าให้หน้า n มันเป็นให้หน้าดีกรีศูนย์มันเป็นลบอะศูนย์เท่ากับ a กำลังสามคูณไปลบสี่ a กำลังสองลบเจ็ด a บวกสิบอ่า ได้แล้ว โอเค อันนี้นะคะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็เราก็ทำการ อันนี้คือพจน์ของ an ใช่ไหม อันนี้คือพจน์ของ เอ ศูนย์ แล้วเขาบอกว่า เอาตัวที่ เอ่ม ก็ได้เป็น เอ่อ k ใช่ไหม m k แล้วก็เราต้องการ k ส่วน m เนาะ k ส่วน m แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวอย่าเพิ่งทำ k ส่วน m ทำ k ก่อน อะไรที่แบบหารบวกลบสิบลงตัวบ้าง ก็เป็นบวกลบหนึ่งใช่ไหม บวกลบสอง บวกลบสามไม่ได้ ลบสี่ไม่ได้ ลบบวกลบห้า แล้วก็กลายเป็นบวกลบสิบนะคะ อ่า แล้วตัว m มีอะไรอีก อันนี้ก็เป็นหนึ่งเนาะ หนึ่ง m กำลังหนึ่งคูณกับ a กำลังสาม จริงๆมันก็คือมีตัวเดียวก็คือบวกลบหนึ่ง อ่า แล้วก็เราก็จัดการหา k ส่วน m คือตัวประกอบก็จะอยู่ใน k ส่วน m นี่แหละ รวบรวมมาทั้งหมดละ ก็จะได้เป็น เอาไว้นี่นะ หารด้วย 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 ได้หมดกี่คู่เนี่ย ก็คือได้ ได้ตัว k นั่นแหละ เหมือนกัน บวกลบหนึ่ง บวกลบสอง ใช่ไหม เพราะมันหารด้วยบวกลบหนึ่งหมดเลย บวกลบห้า แล้วก็บวกลบสิบ แสดงว่าตัวประกอบของ อันเนี้ยก็จะวิ่งอยู่แค่เนี้ย อืม พี่ลองใช้หนึ่งเนาะ อ่า ทำไปพร้อมกันเลย ตรงนี้แล้วกันนะ ใช้หนึ่งด้วยวิธีอะไรดี หารสังเคราะห์ได้ไหม จำได้ป่ะ หารสังเคราะห์ เอาสัมประสิทธิ์มาเขียนนะคะ เริ่มไล่ตั้งแต่ดีกรีสูงสุดคือดีกรีสาม หน้าสัมประสิทธิ์หน้า a กำลังสามคืออะไร คือหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยอะไร เมื่อกี้พี่เอา พี่เริ่มจากหนึ่งใช่ไหมอ่ะ หนึ่งก่อน อ่ะ คือหนึ่ง แล้วก็ลบสี่ ลบเจ็ด แล้วก็อะไรต่อ สิบ อ่ะ ตัวแรกเราทำไงหารสังเคราะห์เราดึงลงมาใช่ไหม ดึงลงมาเป็นหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งเป็น โอ้ยไม่พอ แป๊บนึง หนึ่งคูณหนึ่งเป็นหนึ่ง หารสังเคราะห์มาบวกกัน บวกกันได้อะไร ลบสาม ลบสามคูณหนึ่งเป็น ลบสาม บวกกันได้ ลบสิบ ลบสิบ อันนี้จะเป็นลบสิบ บวกกันได้ศูนย์ อ่ะ แสดงว่าเรามาถูกแล้ว เพราะว่ามันหารลงตัว แน่นอนแหละ มันเป็นตัวประกอบ มันต้องหารลงตัวอยู่ละ ทีนี้เราก็จะได้ใช่ไหม เราเอาหนึ่งมาหารสังเคราะห์ เพราะฉะนั้นมันก็จะเขียนเป็น x ลบหนึ่ง อ๋อไม่ใช่ มัน มันคือ a เนาะ ใช่ป่ะ มันคือ a ใช่ป่ะ ใช่ มันคือ a ลบหนึ่ง คูณกับอะไร นี่ไง อันนี้คือผลหารใช่ไหม คูณกับ a กำลังอะไรเอ่ย กำลังลดหลั่นไปแล้วหนึ่ง นี่ไง มันกับดีกรีสูงสุดมันกำลังสาม แต่มันทอนไปหนึ่ง มันก็เหลือกำลังสองเนาะ ปื๊ด เขียนยากจัง a กำลังสอง ลบสาม a ลบสิบ อ่า แยก factor ต่อได้เปล่า แยกได้นะคะ โอเคเท่ากับ a ลบหนึ่งคูณกับอะไร อันนี้ อ่ะ พี่ทำ a ห้า สองป่ะ ใช่ แล้วก็เป็นลบใช่ไหมอ่า สอง a ลบ ห้า a ลบ สาม a โอเค ถูกต้อง สุดท้ายนะคะ เราก็จะได้ a ออกมาละ อันนี้พี่เขียน อ่า ได้ a ออกมาเป็นอะไรบ้าง ได้ a เท่ากับ หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็อะไร ลบสอง แล้วก็ ห้า นั่นเองนะคะ อ่า แล้วเขาบอกว่า a แทนเซตของจำนวน a จำนวนจริง a เล็กทั้งหมด ก็คือเขาบอกเฉยๆว่าให้ a ใหญ่เนี่ยแทนเซตอันนี้ พี่ขอเขียนตรงนี้นะ a สุดท้ายมันคืออะไร เซตของ หนึ่ง อันนี้ขอเขียนเรียงเลยเนาะ ลบสอง หนึ่ง แล้วก็ห้านั่นเอง เขาถามอะไรคะ เขาบอกว่า m เป็นสมาชิกในเซต A ที่มีค่า max ที่สุด ค่า max ที่สุดก็คือค่ามากที่สุดนั่นแหละ เพราะฉะนั้น m คือนี่ m คือห้า n คืออะไร n เป็นสมาชิกในเซต A ที่มีค่าน้อยสุด n คือลบสอง ถามหา m บวก n ใช่ไหม ตอบอะไรเอ่ย ก็คือ m เท่ากับ m เท่ากับห้าเนาะ แล้วก็ n เท่ากับลบสอง ถามหา m บวก n m บวก n ก็คือห้าบวกกับลบสองนั่นเอง ตอบสาม ตอบสามนี่คือไม่ใช่ช้อยสามนะคะ ตอบเลขสาม อ่า ตอบช้อยสี่ คำตอบคือสามนั่นเอง เก่งมาก โอเค น้องเก่งมาก โอเค ต่อไปนะคะ ข้อสอง ทำไปพร้อมกันเลยเนาะ เขาบอกว่ากำหนดให้ b a แล้วก็ b เนี่ย เป็นจำนวนเต็มที่ทำให้พหุนามนี้ เป็นตัวประกอบของพหุนามนี้ คำว่าเป็นตัวประกอบ เป็นตัวประกอบคืออะไรเนาะ เป็นตัวประกอบก็คือหารลงตัวนั่นเอง เพราะฉะนั้น เราก็ถามว่าค่าของ f a b เนี่ย เท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็เขาให้ติดมาใช่ไหม เป็น A นี่ไง A อยู่นี่ แล้วก็ B อยู่นี่ อ่า เป็นปริศนาปะคำทาย เราก็ทำไปแล้วก็ I don't care Boston I don't care ยู เอส เอ นะคะ ก็เป็น อันนี้เป็นดีกรีสาม อันนี้เป็นดีกรีสี่ แต่น้องเห็นอะไรไหม มันบอกว่ามันเป็นตัวประกอบใช่ปะ แล้วอะไรอีก ข้อเนี้ยหวานเลยเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันสัมประสิทธิ์เห็นปะ มันเป็นหนึ่งทั้งคู่เลยอะ ก็แสดงว่าแบบไม่ต้องทำอะไรมาก พูดง่ายๆก็คือ สมมติ อืม พี่ให้นี่ เป็นตัวประกอบของพหุนามนี่พี่ให้แทนด้วย พี เอ็กซ์ นะคะ โอเค พี เอ็กซ์ เนี่ยมันก็จะเขียนอยู่ในรูปอันนี้ใช่ปะ เขียนอยู่ในรูปของตัวนี้ คูณกับอีกก้อนหนึ่ง เป็น x กำลังสามบวก ax กำลังสองบวก x บวกหก ถูกไหม ใช่ แล้วก็คูณอยู่กับอะไรดี เพราะมันเป็นตัวประกอบใช่ปะ แล้วก็อันนี้มันเป็นดีกรีสามไปละ แต่ทั้งหมดมันดีกรีสี่ แสดงว่ามันก็ขาด x อีกแบบ x ดีกรีหนึ่งอ่ะ มันก็เป็น x นะคะ แล้วก็ เอ่อ บวกอะไรดีนะ อ่ะ ยังไงดี <coughs> พี่จะทำยังไงดี พี่ให้เป็น x บวก เอ่อ x บวกตัวอะไรดีจ๊ะ a ไปแล้ว b ไปแล้ว c ดูยากปะ เอา x บวก k แล้วกัน อ่ะ โอเค น้องช่วยพี่นะ นี่เป็นโจทย์ที่แบบเหนื่อยมาก อ่ะ แล้วก็คูณไปตัวแรกเป็น x กำลังสี่ใช่ไหม ขอเป็นสีนะ x กำลังสี่ ตัวที่สองเป็น บวกกับ k x กำลังสาม มาจากตัวนี้นะคะ โอเค ต่อไปไล่มา ชิวๆใช่ไหม ไม่ใช่ ไล่มาแบบนี้ โอเค เป็น ax กำลังสาม บวกกับ เอ่อ ka หรือ ak ดี ka แล้วกัน kax กำลังสอง บวกกับ x กำลังสอง ถึงตัวนี้แล้วนะ แล้วก็ตัวไปก็คือตัวนี้ บวกกับ kx บวกกับ หก x แล้วก็ตัวท้ายน้องมาแล้ว หก เค นั่นเอง เย้ ทีนี้เราก็จัด จัดรูปเนาะ ไอ้พวกดีกรีเท่ากัน กำลังเหมือนกันก็อยู่คู่กัน เท่ากับ x กำลังสี่ อันนี้พี่แยกเป็น k บวก a แล้วก็ x กำลังสาม กำลังสองก็เป็น ka อันนี้บวกหนึ่งนะ อย่าลืม อ่า เป็น x กำลังสอง แล้วก็ k k กับอะไร k กับหกเปล่า ใช่ k กับหก แล้วก็ x นะ แล้วก็บวก หก เค อ้า น้องลองกรี๊ดเลย ฉันลองกรี๊ดเลย เสร็จแล้วใช่เปล่า น้องดูความสวยงาม เกิดอะไรขึ้น ตัวหน้ามันเหมือนกันแล้วอะ ทีนี้ตัวหลังเราทำไงต่อ เราก็จัดการ เขาเรียกว่าการเทียบสัมประสิทธิ์นะคะ ก็อันนี้มันจะได้สมการออกมาใช่ไหม มันจะได้ว่า k บวก a เนี่ย เท่ากับอะไร หน้า นี่ไง มันเป็นหน้า x กำลังสามเหมือนกันเลย k บวก a เท่ากับลบสิบ อันนี้สมการที่หนึ่ง ต่อไป ตัวที่สอง หน้า x กำลังสอง ka บวกหนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับยี่สิบห้า อ่า เก่งมากน้อง ยี่สิบห้า ให้เป็นสมการที่สอง ไปแล้วนะ อ่า ต่อไป เดี๋ยวนะ อ๋อ เกิดอะไรขึ้นน้อง น้องสังเกต พี่ตกใจเฉยๆ <laughs> อันนี้คือ k บวกหกใช่ไหม น้องบอกว่าพี่ผีเข้าหรือเปล่าคะ k บวกหก อ่า k บวกหก แต่ว่าพี่คะ หนูไม่เห็นพจน์ของ x ใช่ หนูไม่เห็นถูกแล้ว เพราะว่า x มันคูณอยู่กับศูนย์ไง มันหวานมาก เออ เลิศ แล้วก็ หก เค หก เค ก็เท่ากับ b เลยนะ ว้าย หก เค เท่ากับ b อ่า สมการที่สี่ ทีนี้สมการนี้มันจะแบบโห มันหวานมาก มันแยกได้เลยใช่ปะมันได้ k เท่ากับเท่าไหร่ k เท่ากับลบหกออกมาเลย คือเลิศมาก พอ k เท่ากับลบหก หนูเอาพี่เอาไปแทนในสมการที่หนึ่งเนาะ ลบหกบวก a เท่ากับลบสิบ เพราะฉะนั้น a เท่ากับเท่าไหร่ a เท่ากับลบสี่ คิดเลขในใจไปเลย อ่า โอเค พอ a เท่ากับลบสี่แล้วไงต่อ อันนี้สมการที่สี่ก็ออกเนาะ หก หกคูณกับ k k เท่ากับลบหก เพราะฉะนั้น b เท่ากับเท่าไหร่ หก หก สามสิบหก แต่มันเป็นลบหกนะ ก็เป็นลบสามสิบหกใช่ปะ ใช่ ฉันคือมนุษย์ต่างดาว โอเค อันนี้ แล้วก็พี่ขอ คือจริงๆ ถ้าแทนไปมันก็จริงอะเนาะ พี่ไม่ทำต่อแล้วนะ โอเค โจทย์ถามอะไรคะ โจทย์ถาม f a b a คืออะไร a คือลบสี่ b คือลบสามสิบหก เพราะฉะนั้น เกิดอะไรขึ้น f ของลบสี่คูณกับลบสามหกนี่ไง ออกแล้ว วิตายไว้กรีดเท่ากับเท่าไหร่ สี่หกยี่สิบสี่ ใส่สี่ทดสอง สี่สามสิบสอง เป็นร้อยสี่สิบสี่ ลบเจอลบเป็นบวกก็เป็น f ร้อยสี่ มาต่อกันใน part ของเอ่อข้อสอบ A level บวกวิชาสามัญนะคะ เป็นข้อสอบย้อนหลัง ห้า ปีเนาะ ก็พี่จะทำข้อสองกับข้อห้า แล้วก็ที่เหลือก็คือให้น้องไปซ้อมมือเนาะ โอเค เริ่มต้นข้อสองด้วยความรวดเร็ว เขาบอกว่าให้ Z แทนเซตของจำนวนเต็ม ผลบวกสมาชิกทั้งหมดในเซตนี้เท่ากับเท่าไหร่ โอเค น้องตั้งสตินะคะ แล้วก็ดูพี่ขอเขียนแล้วกัน ไม่เป็นไร พี่เอา มันคือ f ของ x ลบหนึ่งส่วนด้วยอะไร x บวกสามใช่ไหม เท่ากับหนึ่งลบ x เนี่ย ถ้าพี่ขอเขียนเป็นลบของ x ลบหนึ่งได้ไหม ใช่ มันคือตัวเดียวกันใช่ไหม ใช่ โอเค น้องเห็นความสวยงามไหม มันคืออะไร มันคือ f ของ x ลบหนึ่งเนี่ย ส่วนด้วย x บวกสามใช่ไหมคะ เท่ากับลบของ x ลบหนึ่งส่วนด้วย โอ้ย วงเล็บอะไรเนี่ย โอ้ย ทำไมไม่กดลบ โอเค มันคือ f ของอันนี้เท่ากับลบ x ลบหนึ่งส่วนด้วย x บวกสาม ซึ่งน้องจำนิยามได้ไหม ใครจำนิยามได้บ้าง จำนิยามค่าสัมบูรณ์ได้ไหม ที่บอกว่า f x เนี่ย มันจะถอดเป็นสองตัวใช่ไหม ข้างในมันถอดได้เป็นตัวมันเองกับลบ ก็ต่อเมื่อ x มากกว่าเท่ากับศูนย์ใช่ไหม อันนี้ก็ต่อเมื่อ x น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ใช่ไหม โอเค แล้วกรณีมันเป็นกรณีไหน มันเป็นกรณีนี้ใช่ปะ มันคือถอดได้ลบของตัวในตัวในแอปเนี่ย อ่า โอเค เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้จบแล้ว มันก็สรุปได้ว่าก็ต่อเมื่อ x น้อยกว่าเท่ากับศูนย์เห็นไหม เพราะฉะนั้น อันนี้ก็สรุปได้เป็นน้อยกว่าเท่ากับศูนย์ แล้วเราทำไงต่อ เราก็แก้อสมการออกมานะคะ ก็อย่าลืมเงื่อนไขเลย เศษส่วนต้องไม่อะไร เศษส่วนต้องไม่เท่ากับศูนย์เนาะ อันนี้ก็ x ไม่เท่ากับลบสามใช่ปะ x บวกสามไม่เท่ากับศูนย์ x ไม่เท่ากับลบสามใช่ อ่ะ แล้วเราก็พอดลงในไหน ลงในเส้นจำนวน ตัวที่ทำให้อันนั้นเท่ากับศูนย์ก็จะมีหนึ่งกับลบสามใช่ไหมคะ โอ้ย อันนี้ก็ต้องเป็นลบสามอยู่ทางนี้นะ อ่า แล้วก็ไม่มีกำลังคู่ให้กวนใจแล้วก็ใส่บวก ลบ บวก แต่สำคัญ x ไม่เท่ากับลบสาม ปลงไว้นะ อย่าลืม ข้อนี้เป็นน้อยกว่าเท่ากับเอาช่วงไหนเอ่ย เอาช่วงลบใช่ไหม ก็จะได้เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเซตคำตอบเนี่ยมันจะอยู่ที่เปิดลบสามไปปิดหนึ่ง easy มากคือข้อนี้มันง่ายมาก เก็บน่าเก็บคะแนนสุดๆ เปิดลบสามไปปิดหนึ่งแล้วเขาถามอะไร ให้ s ให้ z แทนเซตของอันนี้ใช่ไหม นี่ไงเราได้เซตของคำตอบมาแล้ว ผลบวกของสมาชิกทั้งหมด z เป็นจำนวนเต็มเด้อ ลบสามเราเอามาไหม ไม่เอา เพราะว่าอะไร เพราะมันโปร่งไว้ใช่ไหม ถ้ามันโปร่งไว้ก็คือเราไม่เอาตัวนั้น เราก็เริ่มนับตัวถัดไป ข้อนี้เราเอาเป็นจำนวนเต็มนะคะ ถ้าจากลบสามคืออะไรจำนวนเต็ม มันคือลบสองใช่ไหม ก็มีลบสองมีอะไรอีก ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เอาอีกไหม หมดแล้ว เพราะอะไร เพราะมันปิดแค่หนึ่งใช่ป่ะ ก็ตอบอะไรคะข้อนี้ เขาถามหาผลบวกใช่ไหม อันนี้พี่ขอบวกกันเลยนะ โอ๊ย ไม่เอาเขียนให้น้องดีกว่า เท่ากับ ไม่ดิ มันไม่เท่ากับ มันคือการเอาไอ้นี่ไปทำต่อ อันนี้ก็จะได้เป็นเซตเนาะ แล้วก็เราก็คำตอบของเราก็คือลบสองบวกกับลบหนึ่งบวกกับศูนย์ไม่เขียนนะ แล้วก็บวกหนึ่ง อันนี้ก็ตัดกันไปโชะโชะเหลืออะไร เหลือลบสอง มีเปล่า คำตอบลบสอง อ่า มี ตอบข้อสามนั่นเอง เย้ น้องเก่งมาก โอเค ง่ายนะ ข้อนี้ขอให้แม่นคน โอเคค่ะ มาต่อกันในข้อห้าเนาะ ข้อสุดท้ายก่อนที่เราจะจากกัน โอเค ก็ข้อห้านะคะ ก็สังเกตว่ามันจะเป็นแอปสองตัวใช่ไหม อ่า แล้วก็ข้อนี้พี่ก็จะใช้นิยามไกลๆเข้ามาแบบช่วยเนาะ ก็น้องสังเกตดูตัวแรกอะ่ะ มันคือ สอง x กำลังสองบวกหนึ่งใช่ไหม ซึ่งน้องรู้ใช่ไหมว่า x กำลังสองเนี่ย มันมากกว่าเท่ากับศูนย์อยู่แล้วอะ่ะ คือไอ้พูดง่ายก็คือในแอปเนี่ย มันเป็นบวกเสมอ คือมันไม่มีวันเป็นลบ คือถ้า ถ้าเป็นลบก็คือแบบ ผีหลอกอะน้อง คือแต่จริงๆ คือมันไม่ มันไม่มีวันผีหลอกนึกออกไหมเพราะมันแบบไม่มีวันนั้นแน่นอน คือมันเป็นบวกเสมอ only คือต่อให้น้องจะแทน x เป็นลบแปดแสนล้านเท่าไหร่ก็ตามนะคะ คือพอมันกำลังสองอะมันก็จะกลายเป็นบวกเนาะ แล้วคือยิ่งมีสองเท่าแล้วก็บวกไปอีก มันก็กำลังมันคือมันบวกอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้น อันนี้พอพี่รู้ว่ามันบวกอยู่แล้วนะ พี่ก็จะถอดแอปเลย เพราะคือพี่รู้ว่ามันคือมันคือบวกมันไม่มีวันเป็นลบนะ <laughs> โอเค แล้วก็พี่ก็จะถอดตัวแรกพี่ถอดเป็น สอง x กำลังสองบวกหนึ่งนะ โอเค ตัวที่สองตามทันเปล่า ตัวที่สองนะคะเป็นลบ x กำลังสองบวก สอง x ลบหนึ่ง อันนี้เอามาเขียนใหม่นะ ลบ x กำลังสองบวก สอง x ลบหนึ่งโอเค แบบนี้นะ พี่ขอเขียนเป็นพี่ดึงลบออกได้ปะเป็นอันนี้แยก factor ได้ปะได้ไหมดึงลบออกให้น้องก่อน x กำลังสองลบ สอง x บวกหนึ่งใช่ไหมลบ x บวก สอง x ลบหนึ่งโอเค อันนี้แยกเป็นอะไร แยกได้ดิ เป็น x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองใช่ไหมคะ ใช่ ใช่ใช่ปะอ่าใช่ อ่ะ เพราะฉะนั้น อ่ะพี่ถามน้อง น้องว่าอันนี้มันบวกเสมอปะใช่ดิ เพราะมันเป็นกำลังสองใช่ไหม คืออะไรทั้งหมดกำลังสองมันคือมากกว่าเท่ากับศูนย์อยู่แล้วอะแต่คือพอมันเป็น พอมันมาเจอลบไอ้ไอ้เนี้ย น้องมองเห็นปะไอ้ตัวด้านหน้าเนี่ย คือจากที่มันแบบเป็นบวกเสมอ อันนี้มันก็กลายเป็นอะไร มันกลายเป็นไอ้ตัวเนี้ย ข้างในอะมันกลายเป็นน้อยกว่าเท่ากับศูนย์เสมอเว้ย แล้วพอมันน้อยกว่าเท่ากับศูนย์เสมอทำไงต่อ ตัวไอเนี้ยทั้งหมดอะในแอปอะมันก็จะถอดได้ตัวติดลบของมันใช่ไหม ใช่ ตามนิยามอะนึกออกไหมอ่า น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้น พี่เขียนแอปตัวนี้นะ เราดึงมันมา สุดท้ายแล้วมันจะได้ลบของลบ x กำลังสองบวก สอง x ลบหนึ่งอ่า เอาลบเข้าไปเป็นเท่ากับ x กำลังสองเป็นเท่าไหร่ อุ้ย โดนยังลบอีกแล้ว x กำลังสองลบ สอง x บวกหนึ่งสรุปสุดท้ายนะคะ ไอแอปตัวที่สองเนี่ย มันได้เป็น x กำลังสองลบ สอง x บวกหนึ่งนั่นเอง โอเค ตอนนี้น้องเข้าใจใช่ไหม ตอนนี้เราถอดแอปกันเรียบร้อยหมดแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปเป็นของอะไร เป็นวิธีการอะไร แก้อสมการธรรมดาหน่อมแนมปกติเลย อ่ะทำไปพร้อมกันเลย คอนเซปต์ทุกอย่างจบแล้วนะคะ สอง x กำลังสองบวกหนึ่งอ่ะ วงเล็บหน้าถอดแล้วนะ วงเล็บหลังถอดออกมาได้ตัวนี้ใช่ไหม แต่ว่าอย่าลืมไอ้ลบเครื่องหมายนี้คือตกลบของตัวนี้นะคะ โอเค แล้วก็เป็น x กำลังสองลบ สอง x บวกหนึ่งอ่ะ น้อยกว่าเท่ากับเท่าไหร่ น้อยกว่าเท่ากับสิบห้า อันนี้คือเสร็จแล้ว แล้วน้องทำไงต่อ สอง x กำลังสองลบ x เป็น x กำลังสองใช่ไหมอืม ลบเจอลบเป็นบวก บวก สอง x เอ่ออันนี้เป็นหนึ่งกับลบหนึ่งตัดกันหมดนะคะ โอเค เหลือพี่ยาลบสิบห้ามาเลยนะ เป็นลบสิบห้าน้อยกว่าเท่ากับศูนย์ ทำไงต่อ แยก factor ปกติ สามกับห้าป่ะ เพราะว่าสาม ห้า สิบห้าต่างกันสองโอเค สามกับห้าอันนี้เป็นบวกสองเนาะ ก็จะแสดงว่าบวกตรงนี้ ลบตรงนี้ ใช่ สรุปสุดท้าย เอามาพลอตเส้นจำนวน มีตัวที่ทำให้ในวงเล็บเป็นศูนย์มีลบมีสามกับลบห้าอ่า ลบห้ากับสามข้อนี้ไม่ต้องระวังเพราะว่าไม่มีกำลังคู่มากวนใจ ก็ใส่บวกลบบวกปกติเลย เอาช่วงไหนน้อยกว่าเท่ากับ เอาช่วงลบนั่นเองอ่าไม่มีเศษส่วนก็ไม่ต้องกังวลอะไร ทึบไปเลย ลบห้ากับสามโจทย์ถามอะไรจำนวนเต็ม x นะคะจำนวนเต็มที่สอดคล้องมีทั้งหมดกี่จำนวน มันได้สุดท้ายนะ มันได้ปิดลบห้าไปปิดสามใช่ไหม ปิดลบห้าไปปิดสามอ่ะเราไล่ น้องจะนับป่ะหรือน้องเขียน เขียนดีกว่าเนาะพี่เขียนไว้พร้อมน้องอ่ะก็มีลบห้า ลบสี่ ลบสาม ลบสองลบหนึ่งศูนย์หนึ่งสองสามครบยัง ครบแล้วอ่าลองนับดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าจำนวนเพราะฉะนั้นข้อนี้เขาถามมีทั้งหมดกี่จำนวนใช่ไหมก็ตอบเก้าค่ะ easy ไหม โอเค เดี๋ยวลองพอดแล้วก็จดตามดูนะ โอเคน้องเข้าใจใช่ไหม อืมโจทย์ที่เหลือนะคะพี่ว่าโจทย์บทนี้พี่ให้โจทย์ไปค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็น้องก็ลองซ้อมมือเอาแล้วก็พี่มีเฉลยให้นะคะพี่ก็จะตั้งใจเขียนดีๆให้น้องทุกคนนะคะก็ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณน้องๆที่เข้ามาดูแล้วก็ติดตามนะคะขอให้น้องๆทุกคนเนี่ยประสบผลสำเร็จแล้วก็เก็บคะแนนบทนี้นะคะได้ปังๆปริเย่ไปเลยนะคะก็วันนี้พวกพี่พวกพี่อุ้ยพี่มาคนเดียว <laughs> พี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ